สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คลิปวิดีโอนี้จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ ก็แค่เพียงแค่ว่าจะมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์อะไรดีๆให้กับพวกเราทุกคนได้รับฟังในเรื่องของตัว อ่า การเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้านั่นเองครับผม จริงๆแล้วโลกเองก็เป็นโรคซึมเศร้ามาเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็กว่าจะผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ได้นี่มันก็ใช้เวลาแล้วก็ อ่า ใช้การรักษาหลายๆวิธีเช่นกันครับผม แต่ว่าแนวทางที่มันสามารถเยียวยารักษาหัวใจของเราให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ แล้วก็ อ่า ให้ความรู้สึกของเรากลับมาอยู่ในสถานะเดิมได้เนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลามากพอสมควร แต่ว่าสิ่งที่ทำให้โลกรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นนี่ก็คือ ฟังจากการ motivation ต่างๆ จากคลิปวิดีโอต่างๆ ผ่าน YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า <clears throat> Twitter ก็มีครับผม ที่เป็นข้อความที่บอกให้ motivate เอ่อ motivation หรือว่ากระตุ้นให้เรารู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจที่จะอยู่ต่อบนโลกใบนี้นี่เองครับผม หลายๆคนเขาไม่เข้าใจว่าโรคซึมเศร้านี่มันไม่ใช่เพียงแค่โรคเล็กๆธรรมดาคนหนึ่ง อ่า ธรรมดาเท่านั้น มันเป็นโรคที่ค่อนข้างซับซ้อน ถึงแม้ว่า <coughs> จะหลายๆคนอาจจะเข้าใจ แต่หลายๆคนก็ยังมี อ่า ที่ยังเข้าใจผิดอยู่กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรแบบนี้ครับผม แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะ สู้ๆต่อไปครับผม มีวิดีโอคลิปหลายๆอย่างใน TikTok หรือว่าใน YouTube ที่สามารถ motivate ให้เรามีความรู้สึกเข้มแข็ง แล้วก็ อ่า เป็นคน อ่า ใหม่ดีที่ดียิ่งขึ้นอะไรแบบนี้ครับผม มันจะมีคลิปหลายๆอย่างอยู่ ลองรับชมรับฟัง แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีปัญหา อ่า สุขภาพจิตจริงๆแล้ว สิ่งที่เริ่มต้นนั้นมันก็มาจากตัวเราเอง ดังนั้น อ่า ใน อ่า วิธีการรักษาหรือว่าแนวทางการเยียวยาที่ดีที่สุดต้องเริ่มต้นจากที่ตัวเรานะฮะ ดังนั้นเรานี่แหละเป็นคนสำคัญ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะพัฒนาหรือว่าต้องการที่จะรักษาให้มันหายอย่างจริงจัง เรานี่แหละครับผมที่เป็นคนเริ่มต้น เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงแนวมุมมองความคิดเห็นหรือว่าทัศนคติต่างๆ หรือว่าง่ายๆคือการเปลี่ยน mindset ของเราเนี่ยจะทำให้เรารัก จะทำให้การรักษานั้นมันดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันครับผม ลองรับชมรับฟังได้นะ ยังไงๆก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ